ดูครับพี่น้อง งานนี้ต้องเจอกับอาจารย์ครับ นี่เป็นไง เบิ้ลคันแรงได้ด้วยไม่ธรรมดาครับสุดจัด แน่นอนแน่นอนโอ้ ดูครับ โว้โว้โว้ งานนี้ต้องเจอกับอาจารย์ครับ ถ้าไม่ใช่อาจารย์คือว่าทำไม่ได้ครับงานนี้ โอ้ รถก็ไม่คนก็แรงแน่นอนแน่นอน ดูครับพี่น้อง โอ้ แรงจัดเลย ดูครับดูการบังคับดูการใช้งาน ยี่ห้อนี้แอร์เย็นช่ำเลย
เอ้ยจะทำอะไรบาด ร้อนจะหาย
คัน คันอย่างนี้มันต้องระดับอาจารย์นะขึ้นมาครับ ดูครับ การเดินการอะไรคือ การขับเคลื่อนคล่องไปหมด โอ้โห แน่นอนแน่นอน งานนี้คือว่าแน่นอนเลยพี่น้อง ดูครับการซาวทราย ซาวทรายยังไงให้มันละเอียด ซาวยังไงให้มันสวยงามดูพี่น้อง นี่ตักแต้มมุงกีด้วยอุ้มด้วยตักอุ้มด้วยโอ้ โอ้สุดจัดสุดจัด นี่ดูเสียง โอ้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ รถคันนี้ แบบว่า สุดจัดเลยพี่น้อง ดูครับตักมาอุ้มเลยตักอุ้มเลยโอ้ งานนี้ไม่ธรรมดาครับ โอ้ดูเสียงครับ ลองยิงว่ากบ นี่ ตักอุ้มด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นไง แน่นอนแน่นอนพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ ดูครับ แบบไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง สุดจัด ดูควันครับยิงว่ารถถังครับ โอ้ วันก็ว่าไม่ธรรมดาทีเดียวเลยนะพี่น้อง ถ้าไม่ใช่อาจารย์นี่คือว่าขับไม่ได้เลยนะคันนี้มัน ต้องอาจารย์อะแบบระดับอาจารย์เลย โอ้สุดจัดสุดจัด โอ้ <laughs> รถแรงรถแรงแรงจัดแรงจัด
เออ ยอด